สวัสดีชาวโลกอีกรอบนะฮะผมนะครับโอปอ Create นะฮะ วันนี้ก็จะมาชวนกินนะฮะวันนี้นะครับ ในซอยที่ผมอยู่ตอนนี้คือจรัญ35นะฮะแยก14ครับอันนี้ก็จะเป็นร้านข้างทางนะฮะ ก็จะมีร้านข้าวมันไก่นะครับผมจะทานบ่อยมากร้านนี้แบบอร่อยจริงๆฮะ แหมนะครับก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะฮะขายยามดึกๆนะครับระหว่างรอก็น้ำเนี่ยครับน้ำอุทัยทิพย์นะฮะ ถ้าไปกินน้ำอัดลมมากก็ไม่ไหวนะช่วงนี้ก็ น้ำตาลนี่เยอะฮะนะระหว่างรออ่ะมาแล้วครับนี่ เห็นไหมฮะโอ้โหมันพูนๆเห็นอย่างนี้ไม่น้อยนะครับเยอะนะฮะ นี่ครับดูความมันวาวของหนังไก่นะฮะนะครับ นี่ก็ซุปมันมีเกี๊ยมฉ่ายนะครับซุปร้อนๆนะฮะ ทีนี้สำหรับนี่เป็นไงฮะสงสัยใครนั่งอยู่นี่คงไม่ไหวแน่ฮะ ผมก็ถ่ายยั่วไปงั้นนะฮะดูฮะถ้าใครชอบซอสดำนะครับซอสดำนะครับ เดี๋ยวลองเนี่ยจะหยอดซอสดำไปหน่อยนะถ้าใครชอบกินนะฮะอย่างผมนี่ชอบมาก นะฮะ นี่เป็นไงฮะการเลี้ยงไก่เนี่ยโอ้โหไม่ไหวแล้วนะฮะเห็นแล้วหิวแน่ๆทีนี้พอเราราดซอสดำไปเสร็จครับนี่มันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะ อันเป็นไงฮะ แม่ นี่ฮะบทของการลงโทษครับแหม่มันน่ากินฮะผมจัดไม่เหลือครับหิวฮะ อ่ะวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วฮะไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย